เป็นกินนังพัฒนา กินนังพัฒนา ใช่ก็จะมีพี่น้องมากินนัง ร้านพี่น้องดังนะ นี่เป็นรถทางรถไฟ คน ยัง
พี่ป๊อป กดมายัง
เขาบอกว่าเขากำลังมาที่สวนสมเด็จย่า
เออ
นี่ไงข้างหน้าไงสวนสมเด็จย่า โอ้โหเมืองดูถนนตรงนี้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย อันนี้มันรถไฟฟ้า ไม่ใช่ค่ะทางด่วนทางด่วนทางด่วนค่ะ
ทางด่วนครับ
พระรามสาม ข้างล่างข้างบนเป็นทางด่วน ไม่เคยมาเดินเลยค่ะ สวยงามดีมาก คือเราจะได้รู้ค่ะ มันยังมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่เนี่ย ทางด่วนอะไรเงี้ยก็บางส่วน บางส่วนให้เช่าจอดรถบางส่วนเขตเจ้าของมาทำ มีสวนใหม่ที่กำลังจะเปิด ได้รถไฟฟ้าจาก ของร้าน เป็นสนามเด็กเล่นที่เป็นสวนเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไร โดนเองไม่บอก ไม่ได้ดึงเอาไว้ เดี๋ยวดูนะถ้าบอกนะ ถ้าเราลงต้องมีคนอื่นลง สวัสดีจ้า เนี่ยเขาจะไป เข้าไป รถบรรทุกรถ
อ๋อ
ที่แบบเวลาที่ เขาบอกกันทองออกไปแต่ว่า พี่ทิใจอยู่ไหม คะอยู่ค่ะ แล้วพี่ทิใจค่ะ
นี่อยู่สวนสมเด็จย่านะคะ สวน15 นาทีนะคะเขตคลองเตย
เราก็จะมีก็คือที่ฝนตก เยอะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสวนเก่าดั้งเดิมที่เราทำบุกเบิกมา
เหลืออยู่แห่งเดียวในกทม
ก็เลยทำที่นี่ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แบบสนุก
ค่ะ
ก็ มีไก่
แม่กำลังจะถามอยู่พอดี
เพราะว่าใช่เป็นของนี่ของ เป็นรั้ว
9 8
แล้วตอนนี้กำลัง
อยากได้อะไรยาง
ขอทำพื้น เพราะว่ามันมีผลมันจะขึ้น แต่ว่าธรรมดานี่คือ
เป็นอะไรเป็นหินปูน
เป็นแอป
แอดพาร์เลยเหรอมันจะซึมซับน้ำไม่ดีนะ เอาแบบใหม่เข้ามาดีไอ้ที่มันซึมน้ำได้
อ๋อไอ้ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เราถมไปเรื่อยครับเพราะว่าทาง
มันดูไม่ธรรมชาติมันดู advance มันดู
มันมีรถ
แต่ถ้ามี อ๋อมีรถใหญ่
แล้วเราก็เอาปุ๋ยมาลงอันนี้เราเพิ่งลอกคลอง
อันนี้คือปุ๋ยที่ได้จาก
ที่เรา
ที่หมักกันเองตรงนี้เนาะเยี่ยมเลยอ่ะ
ก็ได้ ผสมกับดิน แล้วก็
ไม่ได้นั่งรถนะคะ เราเดินมานะคะ
ปุ๊กปิ๊กนะขอถาม
ท่านลองถามอะไรด้วย
เอาเป็นแค่สวนสาธารณะแล้วก็ สวนผสมแล้วก็สวนเกษตร เอาพอดีเขาปล่อยไก่
เขาปล่อยเลยนะคะ
ปล่อยไก่
ไก่อารมณ์ดี
เพราะว่าเขาอยู่ไม่
ไก่
อ้าวจะเดินมาทันทำไมอ่ะ
พามาให้ช่วยไก่อารมณ์ดี ไก่
อารมณ์ดีไงเดินออกมา
เขาขันยังไงเขาขันยังไง
เพราะว่าถ้าบอกว่าเขาอยู่ในนั้นน่ะ
เขาขันยังไง
น้อย
ไก่ขันยังไง
ออกมาต้องคุยกัน
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
นี่มันไก่โคลนนิ่งป่ะเนี่ยเหมือนกันหมดเลย นะสีเสริมเหมือนกันหมดเลยอะ
มัน
ใช่ดูสีเหมือนกันหมดเลย ไซส์เท่ากันหมดเลย
เรามีไก่แจ้ด้วยเหรอ หรือว่าพันธุ์เดียวกัน
ไก่แจ้นี่
ไม่ใช่
อันนี้ไก่ไข่
ไก่
อ๋อมันเอาไปไหน
มันจะกินเศษใบไม้เศษอะไรเงี้ยเศษผักเศษอะไร
เพราะเราให้เขาแค่
อ้าวมันออกมาแล้วอ่ะ พี่น้องส่งมุดแล้วนี่
สอง
เออเข้าไปอย่าออก
ไป งับจะแผ่นขาขึ้น งับผ้านั้นแหละ
ให้หนูอะ
แล้วถ้าได้การทางพิเศษนะที่
เฮ้ยหลบแล้ว
อะไร
เดินตรงกลางกับ จ้า เดินตรงกลางค่ะ
เดินตรงกลาง
ตรงกลาง
แต่คนที่มาดูส่วนใหญ่จะบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณท่านผอขอบคุณทุกคน อะไรนะ อะไร อยากได้นาฬิกา จัดค่ะจัดเลย
หาช่างซ่อมก็ไม่ได้ด้วย
ส่งเรื่องอะไรไม่เคยประเมินใครมาตีแล้วสุดท้าย
ตอนนี้กำลังขอเรื่องงบแปลงเรื่องเพราะว่าตอนนี้ปีนี้ปี
ค่ะ
อยู่ช่วง
ฮะขอใจ
หน้ามันก็จะเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
นะส่วนก็จะใหญ่ประมาณนี้ก็ประมาณตัว แต่ไม่ได้งบ
เฮ้ยโทรศัพท์นายอยู่นี่นะ
เขาตัดไปเฉยเลย
ต้องไป สำนักงบของกทมเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
น่าจะ
ถ้าท่านลง
วันนี้เป็นวันเกิดท่านรัฐมนตรีนะคะ มาร่วมอวยพรกันได้
เพราะว่าเราอยู่ โดยรอบ อันนี้จะเป็นนาข้าวที่ให้เด็กมาเรียนรู้ไม่ข้าวหอม
คอมเมนต์อวยพรท่านมท 2ได้นะคะ
แต่ว่าเราเพิ่งเกี่ยวไปแล้วก็
วันนี้เป็นวันเกิดของท่านด้วยนะคะ
แล้วพี่เอาข้าว
ข้าวเดี๋ยวเราพอเราเกี่ยวแล้วพอมาเกี่ยวบ่อยแล้วเราก็จะ
อ๋อ
มาฝักแล้วก็
เกี่ยวตรงนี้เลยเนี่ยนะ
เลี้ยงไก่ค่ะ
นี่เหรอ เอาไปเลย ประทับใจอ่ะ
อันนี้ทดลองลงข้าวไรซ์เบอร์รี่ดู
ข้อมูล
ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า
ไปไหนเดี๋ยวเราเดินอ้อมเข้าแยกคลองเตยแล้วก็วน
เราโดยใช้น้ำจุลินทรีย์ชีวภาพของเรา
ไอ้ต้องให้พี่ใจส่งว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
น่าจะมีจดไว้น่าจะมีข้อมูลว่าละ
เราเดินจากไหนมาไหน
ทำแล้วแต่ไม่ได้เอา
ต่อไร่ต่อต้น
เราเดินจากไหน
มาวันนี้
ต่ออะไรแล้วมีฟาร์ม
มาไหน
จากสวนไปในคลองเตย
ยังไง
จบเกษตรมาเลย
ไกลปะประมาณ10 ใช่
ก็ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์จากนี้กลับไป
ชอบปลูกต้นไม้เฉยๆ
ทำแล้วมีความสุขอะเนาะเออทำแล้วมีความสุข
จบเลขาแล้วก็ไปต่อรัฐศาสตร์แล้วก็มาปลูกข้าว
ค่ะ ชีวิตที่ลงตัว
ผักตบไม่ต้องปลูกไม่ต้องเลี้ยงเยอะผักตบเยอะมาตะวันออก
แล้วเนี่ยหนูได้ผักตบมากับรถเลย
พอเลี้ยงไก่เราเอาไปเลี้ยงไก่
ชอบเลยอ่ะ ใช่ทั้งไก่ทั้งแพะเพราะเมื่อกี้มีคุณนายชบาอยู่ที่ตรง
มาหั่นใช่ไหมเอามาหั่น
มานั่งกันนะดูดีว่าพังเปล่า
แพะ อันนี้เราเก็บขยะชิ้นใหญ่มาแล้วมาซ่อมใหม่
มาซ่อม
อุ้ยอุ้ย
หัว ไม่พังเหรอ มันดีมากหยอดน้ำมันดีมากโอเค
แต่งมาใช่ปะ
เนี่ยเราเอามาซ่อม
อันนี้เหรอ
แถวชุมชนก็ทิ้งเราก็เอามาซ่อม
ถ้ามันจะหล่นให้มันหล่นตอนนี้ไปเลย ดีนะท่านผอเนาะดีเนาะ
ในนี้ไม่ต้องซื้ออะไรยกเว้นเม็ดพันธุ์ผัก
ให้พี่ใจบอกว่านี่คือสวนอะไร
นอกนั้นเก็บ สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์
เราเดินมากี่โล
สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์
ตลาดปีนาไกลไปเลย
อยู่ใน
ลอง
แหล่งเรียนรู้
ศูนย์การเรียนรู้ครบวงจรเรื่องการแยกขยะ
เรามาจากคลองเตย
เดี๋ยวถ้าเดินไปตรงนี้ท่านจะเห็นว่าเรามี
นี่เราจะเดินเข้าหาใจกลาง
จะครบใช่ไหมแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของคลองเตยค่ะ
เอมโพเรียม
อันนี้ที่ขับเคลื่อนมาก็คืองบประมาณที่
อืม
เขตจัดมา
อ๋อ
การทางพิเศษอนุญาตให้ใช้พื้นที่ แล้วก็มีเอกชน
มัน2.8ไม่ใช่
หลายๆเจ้าด้วย
เอกชนส่วนใหญ่มา
เหมือนว่าระยะกระจาด
นี่ต้องเดิน
ดู
มาดู วันนี้มาแล้วเจ้าหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ว่าเกิน
เดี๋ยว
เฮียชัยไม่กล้าขออะไรเขาหรอกเฮียชัยอ่ะ
เฮียชัย หายไปไหน
ไม่กล้าขออะไรเขาหรอก เขาเรื่องเยอะ
ไม่ต้องขอเฮียให้เอง
รู้จักกันมา20 ปีแล้วเนี่ยไม่เคยขออะไรเลย
เหรอ เฮียบอกไม่ต้องขอเฮียให้เอง
ใช่ครับ
ก็เห็นว่ามีความจำเป็นว่า รัฐต้องสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม
อุ้ย
เพราะว่าเป็นเหมือนอีกปอดหนึ่งของกรุงเทพได้แล้วก็
ไอ้เหี้ย
พืชที่ผลิตออกมาเนี่ยก็เอาไปให้แจกจ่าย หมุนเวียนได้
แต่นี้การดูแลในนี้เราใช้พนักงานที่แบบทุเลา
ทำไมแรงอ่ะ
ค่ะ
พนักงานของเขตถ้าการอยู่บางเขต ถ้าไม่เวียนหัว
กำลังสนุก
พนักงานที่แบบว่าโดนอุบัติเหตุตัดขา
ค่ะไปต่อปะ พนักงานที่โดนอุบัติเหตุ
ตัดขาแล้วก็เป็น
ที่ทำงานหนักไม่ค่อยได้ค่ะ
ต้องทุเลานะก็พวก
ของจริงเหรอ ไม่เราเย็นเลย คืออะไรนะคะพี่
พูดสี
ซักผ้าโอ้ยไม่
ลูกฟักข้าวไงคะที่ว่าเราเอาไปทำน้ำฟักข้าว
ไอ้นี่มาพ่นสีนะ ท่านมาสี
นี่เขาเอาไปทำเป็นสบู่
อ๋อที่เขาเอาไปทำ
แปรรูป
สมุนไพร สวยมาก ยังไง
แต่ว่ารุ่นแรกจะลูกใหญ่กว่านี้นี่รุ่นที่สาม
มาทานกันนี้ได้อย่างนี้
แต่เราไม่มีใครเรากลับมา
แล้วไม่เป็นไร ลูกฟักข้าว
ค่ะ
ของจริงนะจ๊ะอันนี้ของจริงนะจ๊ะ
ทำมาให้เด็กๆดู
มีทำให้เด็กๆดู
ปรากฏว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก เมื่อกี้ลืมไปจะให้ท่านเก็บเดี๋ยวค่อยถึงย้อนกลับไปเก็บที่ท่าน
งามเนาะ
ที่เราทำเสร็จแล้ว นี่คือการ ใช้ แล้วก็ อันนี้ไปอบรมมาก็เคยที่ไหน ไม่
โอ้เยี่ยม ไม่ต้องซื้อเลย
ไม่ซื้อไม่ทิ้งที่นี่ไม่ทิ้งอะไรเลย
ไม่ซื้อไม่ทิ้งด้วยสุดยอดอันนี้ซุปมะระ อันนี้ซุปมะระค่ะ ของกล้องนี้
น้ำหลบ
อ๋อ
น้ำหลบ
เมื่อ15 ปีที่แล้วเนี่ยไผ่มาแค่ลำเดียวเองนะต้นแค่ศอกนึงนะปักเป็นจุดไว้ยึดพื้นที่เพราะว่าเมื่อก่อน
กี่ปีที่แล้วนะพี่
15เพราะว่าเมื่อก่อนมันกลายเป็นตรงนี้มันเป็นภูเขาขยะที่การทางเขาดูแลไม่ได้ แล้วก็มีพวก ไร้บ้านมาเป็น แล้วมีแต่ขยะคนก็อยากเอาไปกองที่โรงงาน แล้วดินก็เลย
เสร็จแล้วเขาเอาขยะทิ้งที่นี่
อันนี้ก็เลยเอา
เราก็ต้องกระจายขยะเคลียร์ขยะออก
ชะอมมายึดพื้นที่ไว้ก่อนเพราะมันมีหนามไง ก็เลยเอาชะอมมายึดพื้นที่ไว้
อันนี้เป็นปุ๋ยไส้เดือนค่ะท่าน
ค่ะ
ปุ๋ยไส้เดือน
ปุ๋ยไส้เดือน
เลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ย
อ๋อเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยค่ะ
ครับก็ใช้น้ำ
ไม่มีใครอยู่
ผู้ช่วยผู้ในการเขต
พี่แหวนใช่ไหมเป็นคนทำ
ที่มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่เป็นผู้
อ๋อพี่เป็นคนเลี้ยงเหรอ
ไม่ไหวเรา
เป็น เยี่ยมมากเลยพี่ ช่วยกันนะ คนก็พอด้วย ใช้ตาใช้แค่เดียว ใช้ยางนะ มันสด
งั้นฝากความทาง
แล้วนี่เก็บส่งทันทียามมาเลย
ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงสวนเปิดวันที่21นะคะจะเป็นสวนบางจาก ก็เป็นซอย
อีกจุดหนึ่งเหรอ
บางจาก ตลาดแล้วของกลาง
โอ้เยี่ยมเลย
มีบริการประชาชนเพื่อออกกำลังกาย
ขออนุญาตนะครับ
เต็มที่เลย เชิญนายกมาก่อนเลย ได้กินค่ะ อันนี้น่าจะใช้พื้นที่เยอะอยู่
ตอนนี้กำลังเดินดูเกษตรและการรีไซเคิลแบบครบวงจรนะคะที่สวนสมเด็จย่านะคะ
งามใบเพราะว่าจุลินทรีย์ของเราเนี่ยจะ ต้น ไม้ใบ
ตอนนี้ที่กำลังดูอยู่ก็จะเป็น บริเวณที่ปลูกพืชพันธุ์ดอกไม้นะคะ
อันนี้ต้นระแวงเครือนะ
ส่วนอันนี้ก็มีการดูบริเวณ ที่ทำปุ๋ยไส้เดือนดินรวมไปถึง การเพาะเห็ดนะคะ ตอนนี้กำลังเลี้ยวดูพืช ที่ปลูกบน ตะแกรงไม้เลื้อยนะคะ
แรกออกแสงเราแบบ ต้นระแวง ให้เด็กเรารู้
มันคิดกันคนละอย่าง
ลูกระแวงมันเป็นยังไงลูกร้องบอกว่าผมให้ทำแบบนี้กับปากปลา
ไม่ว่ากัน เป็นจินตนาการ ชอบเลย
อันนี้เป็นกล้วยของพันธุ์ปากช่อง50ที่ได้สนับสนุนมาจากนครปฐมเขามาอบรมแล้วเขาก็เลยเอาหน่อมาให้
อ๋อเหรอ แล้วพี่ก็ทำได้งามงาม
อันนี้เป็น อะไรนะไม้ฝรั่งไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งอันนี้เป็นนางเอกในนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
หน่อไม้
คนไม่รู้จักไง
มันไม่รู้จัก
ว่าต้นมันเป็นแบบนี้
มันคือก้านๆตรงนั้นน่ะ
ใช่ที่เป็นหน่อขึ้นมาแล้วเราก็เก็บหน่อมา
ให้รางวัลอาจารย์ ให้รางวัลพี่ใจอ่ะ
ครับ
อันนี้แยก
ตอนนี้ท่านแวะดูโครงการหลังคาเขียวนะคะ ซึ่งจะ เก็บขยะรีไซเคิลนะคะ มาผลิตให้เป็นแผ่นหลังคานะคะ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย
แปลงปลูกผักไว้
เมียเขาบอกว่า
เป็นแหล่งเรียนรู้
จะสนับสนุนเปล่าๆก็อะไรอยู่ให้สอนหนังสือด้วย
ไม่กล้าขอ
ให้ไปสอนทักษะความรู้
พี่ชายเขางานยุ่งตลอดปี จัด
นี่เกรงใจมากเลยเนี่ยเดินไปตั้งแต่6 โมงเช้าเลยอ่ะ
เรากะว่า
เขาตอนนั้นเขายังสวยๆงามๆแล้วนางงามแบบนี้ อันนี้เดิน
อันนี้จะเป็นจุด
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับรัฐมนตรีไม่เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมคะ
สบาย
สบาย เหนื่อยไหมคะ
สบายมาก
พี่เหนื่อยไหมคะ
รอยยิ้มคือคำตอบ ทำไมเป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ ปกติวิ่งทุกวัน
ก็จะคล้ายๆน้ำผัก แต่มันจะมี
แก้วมังกร
แบตหมดละ
นี่ดูแล้วเป็นแก้ว
ผักในนี้ อันนี้ก็จะเป็นสวนมะนาว
เดินเดิน เดินเดิน
เดี๋ยวพาท่านไปเก็บเห็ดก่อนดีกว่า
ยังไม่จบ ดูไปเจ็ดเลยเปิดโลกหมด เอาตะกร้ามาอีกนิดนึง8 โมงออกจากที่
เราถ่าย
ได้
ตรงนี้นะคะ
ได้เลย
ถ่ายรูปตรงนี้กัน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เชิญค่ะท่าน ท่านรองปลัดมาหมดแรงแล้วเหรอ ใช้ด้วยค่ะ
ค่อยเดินชิม บรรยากาศ
อ๋อเหรอ
ขออนุญาตครับ
หันหน้ามาดิ
อุ้ย เพิ่งเห็นว่า น่ารักอะ
ชบา ชบาทักทายแขกหน่อยเร็ว คุณนายชบา
เขาชื่อชบาเหรอ
คุณนายชบาอ้วนตับเลยอ่ะ
เขามาได้ไหมเขาติดอะไร ชบา โอ้โห ไอ้ยา
ท่านผู้ว่าบอกให้หามาอีกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน แล้วตรงนี้จะได้มาจากไหนนะคะ
เอามาจากลพบุรีก็มาตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะแม่พ่อแม่มันตายไง
อืมค่ะ น่ารักจังเลย
แล้วคุณนายชบาเขาก็ไม่กินจุ
กินจุมากเขาตัวอ้วนขนาดนี้
แต่ต้อง
ไม่ใส่ตัว แต่ว่าใส่ถังสวย
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรพี่ตามสบายเลย ได้จับได้ จับหัวจับหัวพี่อย่าเข้าในอย่าเข้าใน
ไม่ได้ท้อง
น้องท้อง อย่าอ้วน
ท้องอ้วน ไม่ได้ท้องนะคะอ้วนค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องเหมียวกำลังนอนโอ้ยน้องกิ้งนะคะ น้องกิ้งน้องชม น้องชมนอนผึ่งแดดอยู่นะคะ น้องชม
อย่าหยุดค่ะพี่ปั๊บ
มีสายปะล่ะ
มีไม่เป็นไรให้มัน
เชิญก่อนเลยค่ะ
เราจะไป ถอนเห็ด
ไอ้นี่แน่เลย
เอ้ยเด็ดเห็ด
เป็นแบบ
เด็ด
ใครแพ้เห็ดปะคะ
เห็ดนางฟ้านางง ขั้นตอนอะไร อันนี้ออร์แกนิกล้วนๆเลย ไม่มี นี่นะเวลานั้นก็เด็ด ค่อยๆปิ้ง โยก เอาเลย
ตะกร้าไปไหนอ่ะ
ให้พี่เฟิร์สเข้ามาหน่อยได้ไหมให้พี่เฟิร์สเข้ามาหน่อยให้พี่เฟิร์สเข้ามาหน่อย
นี่แน่ เก่งจัง
ขออนุญาตครับ
ต้องใช้อุณหภูมิที่มีความอบสักนิดหนึ่ง
อันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ละ มันลองลูกหมด อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้า สวยสวย กำลังสวย
เห็ดภูฐาน อันนี้ใหญ่แล้ว
ได้แล้วได้แล้วค่ะนี่ที่เราไปกินกับต้มยำ
เข้าไปก็เต็มจ้า
ได้หมดเลยค่ะ
เจอหัวหน้าคนเดียวก็เต็ม
โอ้เอาออกง่ายมากเลย
ใช่แล้วเขาก็จะแทงยอด อันนี้เราเก็บเป็นรุ่นที่สองนะ
ชิลมากเลยนะผอ.
แล้วมันก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะชายล่างมันเก็บได้หมดเลย ใบใหญ่สุดเลยนะ
อร่อยนะเนี่ยอันนี้กี่วันอ่ะพี่
ก็ประมาณคือเขาออกเรื่อยๆถ้าแบบบานอย่างนี้ก็ประมาณ3 วันก็เก็บได้แล้วค่ะ
งัดขึ้น แต่เห็นเราง่ายอยู่เราต้องถูกจุด
อ๋อข้างบนอีกหน่อยข้างบนก็เก็บได้แล้ว
ใช่ไหม
ข้างบนอีกหน่อยนั่นแหละ
ขออนุญาตครับพร้อมครับ
ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมาก สนุกมากแล้วก็ให้เด็กๆได้เก็บด้วยอ่ะ นักเรียนมาเยี่ยมชมบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ โรงเรียนกทมเรามาบ่อย
ให้เขามาแบบ
เดี๋ยวหนูใส่ถุง
เรียบร้อย
รู้ค่ะ
ครบถ้วน ครบถ้วน หลวงเป้า ค่ะ ไปดูหาที่ว่างของทางทาง แล้วก็ให้พี่เขาไปเป็นวิทยากรให้กับทาง 9 ไร่เหรอ9 ไร่แต่เดินอันนี้ที่เราเดินกับ9 ไร่ ก็ดูเหมือนมันไม่
ตรงซอย50สองสวน สามสวน
เพราะว่าเรา
21เปิดสวน แต่สวนบางจากสวนเป็น
ไปทีมเอกชน